สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story เนาะจ้ะ ตอนนี้เขามาหอดริมทะเลแล้วพี่น้อง ข้างทางหนึ่งก็สิเป็นทางรถแล่นเด้อจ้ะข้างนี้ก็สิเป็น คลองน้ำเป็นทะเลจ้ะพี่น้องบรรยากาศ สวยๆจ้ะพี่น้อง เป็นสถานที่ให้คนมาย่างออกกำลังกายเนาะจ้ะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งไว้ จังบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากคุณยายโดนัทเนาะจ้ะพี่น้องอู้เย็นในมือแห้งพี่น้องเอ้ย เย็นคัก เย็นหนาวจ่อยๆพี่น้อง ปานติดลบก็บ่ปานบาน ภาพอาจสิบ่แจ้งปานใดเด้อจ้ะ แสงแดดบ่มาฮอดพี่พี่น้องเอ้ย มึงจ้ะ บังภูเขาลูกใหญ่ๆข้างเนี่ย แสงก็สิมืดแหน่เด้อจ้ะ พา เอฟ ซี มาชมวิวข้างทะเลพี่น้อง ตอนนี้ก็สิบโมงเช้าจ้ะพี่น้อง ชมบรรยากาศตามธรรมชาติเนาะจ้ะเนาะ เราก็สิออกบ้านช่วงเวลาที่เรามีโอกาสจั่งซี้เนาะจ้ะพี่น้อง หน้าหนาวสิมาถ่ายบรรยากาศสวยๆงามๆจั่งซี้บ่ได้ มีแต่หิมะ ตอนนี้หิมะละลาย ไปหมดแล้วอยู่ทางใต้เนาะจ้ะ แต่ว่าเทิงภูเขาก็ยังมีคือเก่าแหละพี่น้อง มันก็เลยยังรู้สึกเย็น หนาวเย็นอยู่คือเก่าเนาะจ้ะ ออกนอกบ้านก็ต้องใส่เสื้อกันหนาวคือเก่าแหละพี่น้อง ใส่เสื้อกันหนาวใส่หมวกคือเก่า แต่ว่าลืม บ่ได้เอาถุงมือมานำ เย็นมือจ่อยๆพี่น้อง บาเก็ตแอคทีฟ นี่ก็สิเป็นในกระต๊อบน้อยเอ้ยเขาเจ้ามาตกปลาเนาะจ้ะเขาเจ้าก็สิมานั่งอยู่นี่ ค่ะฝนตกอีหยังสิเข้าไปนั่งพักอยู่หั้นเนาะจ้ะ เพราะว่านี่เป็นคลองจ้ะพี่น้องเนี่ย ที่เราเหลียวเห็นเนาะจ้ะเนาะ สิเป็นเป็นคลองยาวมาจากพู้นทางบ้านยายโดนัทพู้นหลังบ้านยายโดนัทลงมาพี่ บรรยากาศสวยงามมากพี่น้อง ต่อลงมาพี่ เลยออกไปค่ะก็เป็นทะเลจ้ะพี่น้อง คลองต่อทะเลเลย ปกติแถวนี้สิมีอั่น
Det er jo is der nede nå, men.
สิมีนกอั่น หงส์ สิมีหงส์นะ มาหลายหลายเด้ปีนี้บ่ใครเห็นมา เห็นแต่นกเป็ดน้ำลอยอ่องลองแลงอยู่หั่นพี่น้อง นี่คือบรรยากาศทะเลเนาะจ้ะ นกเป็ดน้ำ เล่นน้ำอยู่ ถ้าหันมาทางที่แสงสิมืดแหน่เนาะจ้ะ พอหันไปทางที่แสงก็สิแจ้งแหน่จักหน่อย โอ้เบิ่งพี่น้อง ยังเป็นน้ำแข็งอยู่จ้ะ เนี่ย น้ำแข็งเด้อจ้ะเนี่ย ก็ของหนาวเนาะมื้อนี้สี่องศาพี่น้อง หนาวเย็นจ่อยๆ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้คุณยายโดนัทในเด้อจ้ะ ช่วย พักช่วยดันช่องหน่อยๆเนี่ยจ้ะพี่น้อง ช่วยกดไลค์กดแชร์เนาะจ้ะเนาะ ยินดีต้อนรับทุกผู้ทุกคน พา เอฟ ซี มาชมวิวทะเลจ้ะพี่น้องจ้า โอ้ยเย็นแห้งพี่น้องเย็นจนปวดมือละ เอาบ่ใส่ถุงมือโอ้ย เย็นคัก เบิ่งน้ำพี่น้องน้ำใสใส ใสจนเหลียวเห็นตัวปลาอยู่ใต้น้ำ แต่ว่าตอนนี้บ่ทันมีหรอกนะจ๊ะเนาะน้ำยังเย็นแห้ง อีก สองเดือน คาดว่าประมาณสองเดือนสามเดือนก็สิเริ่มตกปลาแซลมอนอยู่คลองนี่ล่ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดเขาไปเบิ่งคลิปเก่าๆอั่น เคยเบิ่งคลิปเก่าๆของยายโดนัทเนาะจ้ะก็สิเป็นนี่ล่ะจ้ะหม้องเนี้ย หม้องยายโดนัทนั่นขับเรือมาตกปลาประจำเนาะจ้ะ เริ่มจากนี้ไปเลยออกไปพู้นออกไปทะเลใหญ่พู้น ตกปลาแซลมอน เริ่มเข้าหน้าตกปลาแซลมอนแล้วพี่น้อง จั่งใดก็ ฝาก เอฟ ซี ซอยผักซอยดันในเด้อจ้ะ ซอยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณยายโดนัท สู้ต่อไปเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดคลิป ให้พี่ตามกันต่อไปเนาะจ้ะ บรรยากาศสวยๆมาฝากพี่ฝากน้องมื้อนี้ อาจสิได้ยินเสียงน้ำไหลเด้อจ้ะพุ่นน้ำไหลอยู่พุ่นข้างหน้า ยายโดนัทเฮ็ดผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ ถือกล่องสองมือพี่น้องเบิ่งนี่มือนี่ก็ถือกล่องคือกัน <laughs> เย็นแห้งพี่น้องเอ้ยเย็นคักเย็นแน่ บรรยากาศ ริมทะเล ตอนแดดมาบ่ทันฮอดเนาะจ้ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อจ้ะ จ้าสำหรับคลิปนี้ยายโดนัทขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ ยินดีต้อนรับทุกผู้ทุกคนจังใดก็ ขอคนละไลค์ละแชร์ให้เป็นกำลังใจให้คุณยายโดนัทในเด้อจ้ะ เอฟ ซี อยากให้ เอฟ ซี เห็น ภาพสวยๆงามๆหนาวปานใดเย็นปานใดก็พยายามออกมาเฮ็ดคลิปให้ เอฟ ซี เนาะจ้ะ เอฟ ซี ได้เห็นได้นำกัน โอเคจ้าสำหรับคลิปนี้คุณยายโดนัทขอฝากไว้แค่นี้จ้ะ อยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกคนร่ำๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า